มีลูก
ต้นมะกอกหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิมีลูกด้วย
ลูกกลมๆน่าจะมะกอกมั้ง
สวยมากเลยเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังตกดินอ่ะ
ครับ
แสงสวย เรืออะไรเอ่ย
โอ้มาอยู่กันนอนกันยังไงรถลาวิ่งทั้งคืน
นั่นน่ะสิ ศูนย์อพยพ
ห้องน้ำก็ไม่รู้อยู่ไหน
ห้องปั๊ม
เออใช่เขาปั๊มได้ลูก
ใช่แต่กว่าจะเดินไปถึงโอ้โห ลำบาก
ไม่ลำบากก็เหมือนเราไปนอนเต็นท์ไงลูก
ก็ อืม
เนอะ
ก็ต้องอดทนนะเนาะ
นอนบ้านดีกว่า
ก็ ไม่มีสุขใด จะสุขเท่ากับบ้านเราแล้วล่ะ